วันนี้เราจะกินมาม่าเผ็ดมาเลเซียรสชีส
ชี้แปลว่าเผ็ดน้อยลง
ไม่ได้
ไม่
เพราะว่าเหมือนเวลาเราแบบมันมีนัวๆเข้ามา
มากขึ้น ใครแพ้ทำยังไง
โดนเขียนหน้า
เขี่ยหน้า
เขียนหน้าแบบเต็มๆเลยนะ เขียนหน้าแล้วต้องอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าจะอาบน้ำ เออ5 4 3 2ไป
โอเคเวลาขึ้นครับคนตัด
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆด้วยนะครับสวัสดีวันอาทิตย์เป็นวันอาทิตย์ที่เราไม่เคยลงคลิปเลยแต่เราจะลงคลิปครั้งแรกไม่ต้องงงนะทุกคนเพราะว่าปกติเราลงคลิปวันอะไรคะอังคารพฤหัสเสาร์4 โมงเย็นนะฮะแต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้ววันอาทิตย์เราจะทำคลิปที่แบบว่าไม่เหมือนคลิปวันอังคารวันพฤหัสวันเสาร์เพราะว่าปกติเราทำคลิปคอนเทนต์ก็คือแม่บุ๊กทำอาหารใช่ไหมเราก็นั่งกินกันทำอาหารนั่งกินกันแต่วันอาทิตย์เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำคลิปที่แบบแปลกแหวกแนวจากคอนเทนต์ของช่องเราคือ
ใช่ อีกมุมหนึ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นค่ะ
ใช่อย่าแบบว่า1วันของมาม่ากับบีบีหรือบีบีพาเที่ยวหรือทำขนมหวานทำคลิปที่เพื่อนๆขอที่มันไม่ใช่คอนเทนต์หลักของช่องเราอะเพื่อนๆจะได้รู้จักเรามากขึ้น
ใช่ค่ะ
อย่างแบบว่าวันที่แบบอยากจะทำสระน้ำให้บีก็ทำให้เล่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรอะ
ก็เพื่อนๆไม่เคยเห็น
อ๋อเป็นคลิปที่เพื่อนไม่เคยเห็นก็เลยห่อให้ดูเลย น่ารักโอเคทุกคนจะบอกว่ามีคนตั้งฉายาให้เฮียว่าชีสนั่นก็คือลุงน้อยใช่ไหมแล้วก็ไม่วายที่คนจะส่งของเกี่ยวกับชีสมาซึ่งเฮียไม่คาดคิดเลยว่าจะส่งมานั่นก็คือมาม่าเผ็ดมาเลเซียทุกคนงงไหมปกติมาม่าเผ็ดมาเลเซียจะเป็นกล่องแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ดู สีแบบนี้ทุกคนที่ปกติที่เฮียกินเลยก็เป็นสีดำๆนะกล่องแบบนี้เลยแต่มันมีมาม่าเผ็ดมาเลเซียรสชีสนี่เคยเห็นกันไหมไอ้ด้วยใกล้เลยสงสัยเห็นเราชอบกินชีสเลยส่งมาให้อูขอบคุณนะแต่จะบอกว่าเฮียเนี่ยลืมใครที่ส่งกระปุกนี้มาให้เฮียนะแสดงตัวด้วยนะเพราะว่าเราหาไม่เจอไม่รู้ว่าส่งมาทางเพจส่งมาทาง
ใช่ค่ะ ค่ะ
IG หรือส่งมาทางไลน์คือหาพยายามหาแล้วว่าคนไหนส่งมาให้เนี่ยจะได้พูดชื่อถูกใครที่ส่งมาให้นะครับแสดงตัวด้วยนะครับ
แสดงตัวหน่อยนะคะ
ทักมาเลยนะฮะเดี๋ยวจะส่งของกลับไปให้นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคไหม ส่งมาให้เฮียทั้งหมด5กระปุกวันนี้เราจะกินมาม่าเผ็ดมาเลเซียรสชีสกินแข่งกับโบเพราะว่าโบมันท้าเฮียมาโดยที่ว่าใครกินน้ำก่อนโดนทำโทษโดนทำโทษแบบไหนเดี๋ยวไปถามมันเองแล้วกันไปถามโบเองว่าจะทำโทษกันแบบไหนปะ โอ้โหอยู่กันครบทุกคนมาม่าเผ็ดมาเลเซียรสชีสที่เราแข่งกันไว้
กินด้วย
มีคนส่งมาให้รสชีสงงว่าแบบมีรสชีสด้วย
ได้ แปลว่ารสชี้แปลว่าเผ็ดน้อยลง
ไม่ได้
ไม่
เพราะว่าเหมือนเวลาเราแบบมันมีนัวๆเข้ามา
มากขึ้น โบกินแล้วนิดนึงเผ็ดจริง แล้วจะบอกว่าโอเคใครแพ้ทำยังไง
โดนเขียนหน้า
เขี่ยหน้า
เขียนหน้าแบบเต็มๆเลยนะ เขียนหน้าแล้วต้องอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าจะอาบน้ำ เออ
โอเคห้ามกินน้ำใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราไม่กินน้ำกันเลยก็เสมอกันจบ
เออ ก็ต้องหมองถูก
ไปชุบด้วย
ต้องมีคนแพ้ยังไงก็ต้องมีคนแพ้เพลงเกมเนี้ย
จับให้ได้ไหมว่าใครใหญ่ใครเล็ก
ได้
อย่างนั้นดีกว่าโอ้โห
เออ บีบีมันชอบดูแบบ
มาทุกคนเดี๋ยวให้เชฟบุ๊กนะเป็นคนทำให้เรากินนะครับวันนี้ไม่มีการโกงเกิดขึ้น
ไม่มีการโกงเกิดขึ้นแต่ไม่มีความยุติธรรม
ถูกต้อง
หมายถึงอะไร
หมายถึงบ้านเรา
ประเทศ
ประเทศ
วันนี้มีไอติมมีนมสดแล้วก็มีน้ำเปล่า
ไอติมนมสดอ๋อกินแก้เผ็ดเฮ้ยห้ามกินเลยเลย
ก็วางไว้ไงเผื่อใครอยากกินไง
โอเคได้ โอเคมามาไป
มันเหมือนกันนี้ มา
อ๋อกลัวไม่สวยตั้งให้สวยด้วยมาแกะเลยค่ะเปิดเลยครับมาดูโฉมหน้าข้างในกันฮะ
มา
เจ้าเดิมฮะเผ็ดเพราะไอ้นี่แหละเนี่ยสิ่งที่ทำให้เผ็ดคืออันนี้แล้วก็ตามด้วยอันนี้น่าจะเป็นผงชีสมีสิ่งที่ทำให้เผ็ดกับผงชีส
นี่เขาให้แกะแค่นี้
แล้วก็มี
เดี๋ยวเราจะเทน้ำร้อนลงไปนะคะ
ขนลุกเลยอ่ะดั้งเดิม
บอกเลยผมไม่กินน้ำ
มาแล้วกูรู
แล้วกินอะไร
กาแฟ
<laughs> เหมือนกันจำความเผ็ดดั้งเดิมได้ไหมรสดั้งเดิมของมันอ่ะเผ็ดมากจริง
จำได้เผ็ดมากเลยอ่ะ กินแล้วแบบร้องไห้อ่ะวันนั้นผมกินแล้วร้องไห้อ่ะ
ฉันเคยกินแล้ว
หรอ
กินช่องบิวอ่ะกินแล้วร้องไห้
อ๋อ
แต่นี่คือเผ็ดขึ้นไปอีก
ขอถามหน่อยไอคนคิดอ่ะมึงไม่สงสารพวกกู
คิดขึ้นมา
<laughs> ขายดีด้วย
มาม่ามาเลเซียเผ็ดชีส
เฮ้ย ขอวันหนึ่งเลยดูมันดิ
โอ้ โห วันนี้นะคะเราจะมาแข่งกินเผ็ดกันนะคะติดตามได้ในช่อง
บีบี
BB Memory
ใบบี
ใบ
บีบี
BB
ใบบีอ่ะโอเคมาม่าเราจะไม่โกงกัน
เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเผ็ดแบบเผ็ดมากกว่าอันเก่าอีกอะไม่รู้ว่าเมื่อวานลองกินแล้วอะ
เอาจริงๆอ่ะคนละครับกับธนินเลยไหมเนี่ย
ใช่บอกให้กินเนี่ย3 คนเนี่ยเชื่อบุรีแข่งกัน3 คน
แล้วเหลืออีกอันหนึ่งของใคร
พี่บุ๊ก
เฮ้ยมาม่ากินด้วย มาม่าแข่งกันด้วยแข่งกันมาอันนี้พริกของโบ บุ๊กธนินเฮีย
ใส่เลย
และเป็นชีสอันนี้เป็นชีสโอเค
มา
อ่ะมาเติมน้ำเลยครับ
นี่นะคะเราทั้ง4 คนนะคะจะแข่งกันนะคะว่าใครเผ็ดก่อนคนนั้นแพ้นะคะใครกินนมก่อนคนนั้นแพ้
ได้ ได้
ไปเลยค่ะแล้วมันเหลือ4กล่องพอดีเลยปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาใส่พริกของใครของมันทุกคนตอนแรกอ่ะเราจะแข่งกันแค่เฮียกับโบ2คนนะตอนแรกจะแข่งกันแค่2คนแต่ตอนนี้คือแข่งกัน4คนแล้วมีเรามีโบมีบุ๊กมีธนินแข่งกินมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกรสชีสกันใครแพ้โดนเขียนหน้าแล้วเราจะมีสิ่งที่ทำให้แก้เผ็ดอ่ะตั้งยั่วไว้ตรงนี้อ่ะมีไอติมนะ มีน้ำแข็งแล้วก็มีกาแฟมีนมและนี่เป็นอุปกรณ์ในการทำโทษ มาโอเค หลังจากนั้นก็
เอาน้ำออก
อ๋อน้ำออกก่อนไป ต่างคนต่างเคร่งเครียดกันมากทุกคนดู จริงจังที่สุดมาดูว่า
นี่ชีสนะคะ
อันไหน
ว้าว
อุ้ย
ชีสจะเป็นประมาณนี้
ซองสีเหลืองจะเป็นชีสอย่างเดียวมันเผ็ดไหมลองชิมนะ
ไม่เผ็ดหอมเป็นชีสเลย
ไม่มีรสชาติเลย โอเคมันจะเผ็ดที่ถุงนี้นะทุกคนอันนี้แหละที่ทำให้เผ็ดคือถุงนี้
โห อีถุงนรกได้เลย
ใช่
เฮ้ยหยุด
บอกเลยว่าไม่มีการโกงกันเกิดขึ้นนะทุกคน
หยุด พี่มานี่
โอ้โหทุกคนดูสีสันมันดิ เป็นไงบ้าง โบทำอะไรอ่ะ โอ้โหบอกบุ๊กก็ได้เดี๋ยวเขารีดให้ โอ้โหมันใช้ตะเกียบรีดแบบ
หมด
เกลี้ยงเลยเหรออันนี้ก็ของโบ
แน่นอน
อันนี้ก็ของบุ๊กส่วนนี้ของธนินครับนี่เดี๋ยวให้ดูให้กล้องดูก่อนว่านี่ทุกคนพอเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เราก็จะคลุกฮะโอ้โห
สีแม่งโอ้
สีแม่งสุดยอดอะทุกคนนี่คือความรู้สึกเก่าๆกลับมาเลยอะ
โอ้โหทุกคนพูดไม่ออกอ่ะ
โอ้ย สุดยอดจริงๆโคตรเผ็ดอะ
กติกาคือ
เผ็ดมาก
ใครกินน้ำก่อนแพ้แค่นั้นเอง
เออ
ต้องกินหมดภายใน5 นาที
ไม่พอ5 นาทีเสร็จปุ๊บก็อีก5 นาทีแบบว่าห้ามกินคุยกัน
5 นาทีแรกคือกิน5 นาทีที่สองคือให้คุยกัน
พักพัก ถ้าใครแบบไม่ไหวยกมือแพ้ไปเลยถ้าครบ5 นาทีใครไม่หมดก็คือแพ้นะ
โอ้ต้องหมดภายใน5 นาทีด้วย
โอเค
เอายัง
มา
5 4 3 2ไป
โอเคเวลาขึ้นครับคนตัด
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ถ้า5 นาทีใครยังไม่หมดคือแพ้เลยนะ
สัมผัสแรกคืออร่อย อร่อยเลย
ใช่อร่อย
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
กลิ่นชีสเลยบิวอร่อยมาก
อ่ะเพื่อนๆที่ดูอยู่เชียร์ใครที่สุดคะตอนนี้ชิลชิลกันเยอะมาก
ชีสอร่อยมากตอนเนี้ย
ชิลกันเลยตอนนี้ชิลเลย
กี่นาทีละ
อร่อยอะมามะ
30 วินาทีผ่านไป
ไหวไหม เอามาให้ป้ากินแทนหรอ
โอ้โห รับบทไม่อยากด่าอ่ะคุณบาสเป็นไงบ้าง
อร่อยเลยแต่เผ็ดมาก
อ่ะคุณบุ๊คคะ
คุณบุ๊คครับ
อย่าเบิดคำซีว่าวค่ะ
มา
เอายัง
ร้อนท้องอ่ะ
ใช่ร้อนท้อง
ร้อนมากเลยตอนนี้
ใครหมดแล้วยกมือขึ้น
ไอโบใกล้หมดแล้ว
ใครหมดแล้วยกมือขึ้น
อุ้ยมาไหวเหรอ
มันก็เยอะอยู่ มันคือการแข่งขันค่ะคุณห้ามช่วยแฟนคุณค่ะ
โอ้ยน้องน้ำ
อุ๊ยคนใหม่
หิวน้ำน้องน้ำไง
เฮ้ยคนใหม่
<laughs> ทำอะไรก็ผิด
เฮ้ย คนใหม่
บอกว่าน้องน้ำ
อัปเดตนะคะไม่ใช่กิฟต์แล้วนะคะเป็นน้ำแล้วน้องน้ำ
เฮ้ยร้อนท้อง
รู้สึกอ่ะเอาใหม่คุณบาสรู้สึกไงบ้างคะ
ร้อนท้องมากตอนนี้ร้อนจริงๆ
รู้สึกไงคะคุณโบ
แสบ
คุณธนินคะ
ร้องไห้แล้ว
ร้องไห้แล้วคุณบุ๊กไม่พูดอะไรเหมือนเดิมเบิร์ดคำซิว่าไป ต่ออย่าหยุดตอนนี้2 นาทีผ่านไป
ถามคำถามเดิมไอ้ยี่ห้อเนี้ยทำมาทำไมวะ
อุ้ยหน้ามันแดงมากเลยอ่ะ
ด้วยหลายๆคน
ถอดแว่นแล้ว
อุ้ยร้องไห้ มาม่าไหวเปล่า
มาบอกแล้วว่ามันเผ็ด
ดูหน้าดูหน้า
แล้วโบบอกให้ม้าไปกินก็ตายดิ ตัวนี้นะครับ
อุ้ยแสบท้องมากเลยนะ
เสียการทรงตัว
โบดูดิ เหงื่อ
มาไหวเปล่า
อากรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในก
โดนนะ อยู่ในก
ทม
ทม
ไปต่อ
อ้าว ไม่ไหว เฮ้ยไหวจริง
ไม่ได้ต้องนอนหมดอ่ะไม่ไหวใครจะออกจากการแข่งขันบอกมาบอกมา
มาโดนเกลียดเลยนะ
บอกมาใครจะออกพูด
บอกว่ามันเผ็ดกว่าเก่าอีก
ขอโค้กได้ป่ะ
ทำไมอันนี้เผ็ดกว่าเก่า
เฮียยอมแพ้เหรอ
เอาพูดแล้ว
ยังแค่พูด
ไม่พูด
ไปเอาโค้กไหมเฮียขอ
ไม่แค่พูดเฉยๆแต่แบบไม่ได้อะไร เราแค่พูดเฉยๆมามาเร็ว
เป็นไงบ้างคะ
โบหมดแล้วว่า
อีก1 นาทีใครยังไม่หมดโดนแน่อีก1 นาที ทำไมมันเยอะจังวะเดี๋ยวก่อน
อุ้ยเผ็ดจริงๆ
มันเยอะมากเลยเนี่ย พี่บุ๊กเร็วๆอีก1 นาทีสุดท้าย1 นาที1 นาทีสุดท้าย หนึ่ง
ทำไมต้องมาเจออะไรอย่างนี้เนี่ย
เร็วอีก1 นาที ใครหมดแล้วยกมือขึ้นใครหมดแล้วยกมือขึ้น
มาอยู่เร็วเร็วเร็ว
เหลืออีก50 วินาทีค่ะ
โอ้ยเข้าไป
เร็วๆยัดเข้าไปยัดเข้าไปห้ามช่วยนะถ้าช่วยปรับแพ้เลย
หมดแล้ว
ยกมือยกมือ ยกมืออ่ะยกมือ ยกมือเก็บค่ะเก็บเก็บอ่ะหมดแล้วเก็บ
มาแพ้กัน
ยังนั่งอยู่เฉยต้องอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยพี่บุ๊กหมดหรือยังเร็วอีก25 วินาทีพี่บุ๊ก
อุ้ยไม่ได้หรอก
เร็วได้พี่บุ๊กทำได้สู้ๆไป
มาเร็ว
เร็วพี่บุ๊กทันอีก20 วิ
แล้วยังไงต่อหมดแล้วยังไงต่อ
หมดแล้วก็ค้างอีก5 นาทีไง
เออ
อยู่เฉย
มาเร็วเร็ว
โอ้ยไม่หลับอ่ะ
ไม่งั้นโดนเลยนะ
เร็วเร็วเร็ว
มาเผ็ด
โอ้ยมันไม่ไหวอ่ะ
มาประเภท
พี่บุ๊กยัดเข้าไปเลยอีก7 วิ7 วิ
โอ้ยไม่ไหว ต้องเถอะ
อ้าวพี่บุ๊กแพ้
แต่ห้ามให้กินน้ำนะต้องรอ5 นาทีนะ
ฮะใช่ใช่แพ้แล้ว
ต้องรอ5 นาทีนะ
พี่บุ๊คห้ามกินน้ำไง
พี่บุ๊กห้ามกินน้ำอ่ะ
พี่กินได้แล้วไงพี่แพ้ไง
ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
อันนี้คือแพ้แล้วรอบที่หนึ่งรอบที่สองต้องรออีก
อ่ะรอบที่2จับเวลาอ่ะเหลือเวลจับเวลาแล้วนะจับเวลาแล้ว
โอ้โหมันทรมานตอนนี้
เฮียกินมาแล้ว13กระปุก
เฮ้ยทำไมมันเผ็ดขนาดนี้มันเผ็ดกว่าเดิมมาก
เฮียกินมาแล้ว13กระปุก
ไม่มันเผ็ดกว่าเดิม
เฮียกินมาแล้ว 13กระปุกเฮียกินมาแล้ว 13 กระปุก
เออ 13 กระปุกอ่ะ เฮียกินมาแล้ว13กระปุก
เฮ้ย
มีใครจะขอน้ำไหม
โยขอที่ช่วย
อ่ะ คนละคำ ยังไม่หมดไงมันยังไม่หมด
ไม่เกี่ยวดี
ก็พี่บุ๊กยังไงก็แพ้อยู่แล้วไง
จะแม่คอนเทนต์เนอะ
โอ้ยออก
เพิ่มอ่ะโอได้ออกใครแพ้กิน
ใครแพ้กินไปเรื่อยคนละคำคนละคำ
โอน้อยใช่โอน้อยออกอ่ะ
อ่ะโบอ่ะ โหยิ่งกินทีละคำมันโคตรเผ็ดเลย
อ่ะไปโอน้อยออกไปโอน้อยออกโอน้อยออกอ่ะเฮีย
เนี่ย
เฮียกินมาแล้ว13กระปุก
โอเคเท่านี้โอเค
อ่ะต่อไปโอน้อยออก
เฮียกินมาแล้ว13กระปุก
เฮ้ยคือมันเผ็ดมากเผ็ดกว่าเดิมอะทุกคนดูหน้าดูตาเลยตอนนี้
อ่ะเหลืออีก3 นาที ยังไม่มีใครขอน้ำเลยอ่ะนี่ก็บรรจงจริง อ่ะต่อเลยเอาน้อยออกเอาน้อยออก
เฮียกินมาแล้ว13กระปุก
แล้ว
เหลือท่านนี้จะแพ้
ละลายแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยละลายแล้ว
ไม่เป็นไรกรอกเลย
คราวนี้เล่น A B C A B C อ่ะเริ่มจากคณินก่อน บอกสั่ง
นี่น่ากินทั้งสองคนเลย
โอ้โหมาถึงมาบี
โอ้โห พี่บุ๊กก็เหลือเยอะอยู่เนาะ
เผ็ดนะไม่ไหวแล้วค่ะ
อ่ะต่อไปโบ
เอ๊ะ
ธนินกิน
หมดไปเลย
ดูเลยวะ
หมดไปเลย
ต่อไปตาเฮียตาเฮีย
พอแล้ว ดี
อ้าวผิดกิน
อ้าวพี่
อันนี้สี่
อันนี้ซี
เฮียกินมาแล้ว13กระปุก เฮียกินมาแล้ว
อีก 50 วิอีก50วิสุดท้าย
เอาหมดแล้วกัน
หายเผ็ดแล้วมันหายเผ็ดแล้ว
อ้าวชนะพี่บุ๊กโลคนเดียว
เอ๊ โมคะ
เหลืออีก40 นาทีไม่ได้ค่ะเกมต้องเป็นเกม
40 นาที
กติกาต้องเป็น
โอ้โห
40 นาทีเลยเหรอวะ
กติกา
40 วิ
เฮียกินมาแล้ว13 กระปุก
ไม่ความรู้สึกคือมันเผ็ดกว่าเดิมมากเลย มันแสบอะ
อ่ะสู้ๆเหลืออีก30 วินาทีสุดท้าย
มันจะทนไม่ไหวช่วง 2-3 นาทีแรกอะ
แต่ตอนนี้เริ่มอยู่ตัวแล้ว
ให้3 คำให้3คำกับความรู้สึกตอนนี้
เล่นทำไม
สามคำ
เฮียกินมาแล้ว13กระปุก
อ่ะแพ้กินบอก3คำ
สามคำนะ
กินเข้าไป
ทำมาเพื่อ
ทำมาเพื่อพี่บุ๊ก
ไร้สาระ
พี่บุ๊ก
โอ้โห
แม่ผมโมโห
ขอโทษนะ
ใครคิดคอนเทนต์
คอนเทนต์ช่องคุณนะ
ไร้สาระ
คอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ใครคิดนะครับโดนไปหนึ่งครับหมดเวลา
โอ้โห นี่ครับ โอเคกินน้ำได้แล้วครับขอบคุณครับ
อ่ะสรุปใครแพ้คะ
พี่บุ๊คแพ้
อ่ะพี่บุ๊กแพ้ต้องโดนทำโท
เย
ษ
โอ้ยมา
้ เฮียเอาหัวเข้าไปหน่อยเดี๋ยวมันขาด
เฮียอย่าเอาออกมาเยอะเดี๋ยวมันหัก
เฮียกินมาแล้ว13กระปุก
นี่ไคลี่เจนเนอร์
ไหนวะมาคุณบุ๊กมาเฮียกินมาแล้ว13
มา เอาครับ
เอาแล้วใครเป็นอะไรกับปากพี่บุ๊กมา
นี่คือการทำโทษครับ เฮ้ย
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 ตอกย้ำที่เดิมของเฮียบาส
เฮ้ย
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 เฮ้ยพี่บุ๊ก เริ่มมาแน่ๆ อันนี้พี่ช่วยล้างจานนะ
ใช่ ใช่พี่บุ๊กช่วยล้างจานก็เลยโดนน้อย
โดนน้อยหน่อยมา
เป็นแบบว่าการ์ตูน
แต่อันนี้ แต่บอกก่อน
เขินแบบเป็นการ์ตูน
ไม่ อ๋อ
อุ๊ย
โอ้ย โอ้ย
นี่เขินแบบการ์ตูน
ดิฉันพูดว่าห้ามยกมือนะคะ
ไม่ยกนี่
อ๋อ
สองครั้งไม่ยก
โอ้โห อุตส่าห์ก็รู้สึกไงมามะ ไร้สาระ
มาเล่นทำไม
โอเค
ตอนร้อนนะพี่บุ๊กต้องกินให้หมด
สรุปแล้วก็คือมันเผ็ด มากก็เขาเรียกว่าอะไรอันตรายนะอย่าไปหากินนะทุกคน
ใช่อย่าหาทำ
สำลักทิ้งนี่คือขึ้นสมองได้เลยนะทุกคนก็
อย่าค่ะเดี๋ยวจะได้กินพี่บุ๊กหันหน้ามา
สำหรับคลิปวันอาทิตย์ก็สนุกครับทุกคน
และนี่คือโฉมหน้าผู้แพ้
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเราจะมีคลิปวันอาทิตย์อีกเรื่อยๆนะทุกคนนะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีและครอบครัวทุกคนในนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
แม่บุ๊ก
เฮียกินมาแล้ว13กระปุก